สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็กลับมาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งในคลิปของพระท่ากระดานนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านรอคอยครับ สุดยอดแห่งมวลสารนะครับ ก็คือพระที่สร้างนั้นเป็นตะกั่วเก่าตะกั่วนมอายุกว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีจากถ้ำลั่นทม ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ได้นำมาปั๊มโดยไม่ได้หลอมใหม่นะครับ พระรุ่นนี้ตามที่ผมกล่าวไว้แล้วหลายคลิปนะครับ เทียนชัยในพิธีได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าวันที่ปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ แผ่นทองที่นำมาปิดฐานพระก็คือได้รับ การอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรตามที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วนะครับ เกจิคณาจารย์ที่มาปลุกเสกถือว่าเป็นสุดยอดพระเถระของเมืองไทยในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้น คือพระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในยุคนั้น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเมตตานะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนี่ต้องสุดยอดสายเหนียวคงกระพันใช่ไหมครับ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม อันนี้ก็คือพระนักพัฒนานะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนี่สุดยอดโภคทรัพย์นะครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมข้อมูลไว้นะครับ นี่คือพระท่ากระดานแห่งกาญจนบุรีนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคใหม่ที่มีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ตามที่ผมเคยกล่าวว่า ท่ากระดานเมืองเก่า อู่ทองยุครุ่งเรือง พระฤาษีตาไฟเรืองฤทธิ์เนรมิตพระปฏิมา เนื้อตะกั่วทรงค่ามารวิชัย ฝังกรุลั่นทมในถ้ำ เลิศล้ำผ่านหกร้อยปี เกตบิดตาแดง ทิ่มแทงไม่เข้านานปี ฉายานี้ขุนศึกลุ่มน้ำแม่กลองนั้น คือพระท่ากระดานครับ อ่า ครับพี่ๆ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ อ่า นานๆจะหาได้สวยๆแล้วก็ได้มาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็ต้องใช้เวลา <laughs> เอาละครับ ไม่ไม่พูดเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะทราบกันดีนะครับ เรามาดูพระกันแต่ละองค์นะครับ มาดูมาดูพระกันแต่ละองค์ ถ้าชอบช่องทางการติดต่อก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ตามตามนี้เลยนะครับ พี่ๆ ยังใช้เบอร์เดิมนะครับ <laughs> ยังใช้เบอร์เก่านะครับ <laughs> นะพี่ๆ องค์นี้มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นความสวยที่ สวยเดิมๆนะครับ นี่คือความคลาสสิกของกล่อง ขนาดกล่องเนี่ย <laughs> ปูกล่องพระนะครับนะนะครับ เก่ามากนะครับ เหลืองเลยนะครับ เรามาดูพระครับ พระองค์นี้ดูครับ ดูฟอร์มของพระนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเต็มๆเลยนะครับ ผมก็ บรรยายมาแล้วกว่า สามสิบสี่สิบ คลิปนะครับ พระผ่านมือผมก็เยอะแต่ว่าการที่จะเจอพระสวยๆสำหรับผมคำว่านิยามความสวย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อกี้มีปัญหาอ่าไมค์กับกล้องดับนะครับ <laughs> นะครับ โอ้พุทธคุณแรงมากเลยนะครับ <laughs> อ่าพี่ๆมาเริ่มเริ่มกันที่ความสวยของพระนะครับ ผมพูดว่าความสวยของพระจะแตกต่างกัน เพราะว่าเป็นพระแท้เหมือนกัน แต่ว่าลายของสนิมที่ผมจะเคยกล่าวไว้แล้วว่า ลายของสนิมเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ พี่ๆดูนะครับ เส้นสายลวดลายของสนิมเนี่ยมีความสวยงามที่แตกต่างกัน มันก็เลยอ่าการเก็บสะสมพระเนี่ยคำว่าสวยก็เลยวัดยาก เพราะว่าความสวยมุมมองของคนมันต่างกันนะครับ พระแท้ด้วยกันเนี่ยแต่มันจะแตกต่าง มันจะเหมือนไม่เหมือนพระเหรียญที่เป็นเหรียญทองแดงตามที่ผมกล่าวว่า ถ้าเป็นทองแดงเราก็ต้องดูว่าองค์นี้สวยไหมอ่าบิ่นไหมตรงไหนไหม แต่ถ้าเป็นวัดต้นลำไยเนี่ยลายของสนิมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนเสือเนี่ยเสือสองตัวเหมือนกันนี่แหละลายพาดกรเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันที่ลายนะครับอ่าอันนี้คือความหมายง่ายๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสนิมพาดมาตรงนี้เลยนะครับ สนิมแดงวิ่งไหลผ่านมาตรงนี้เลยนะครับ จากหน้าองค์พระพระพักตร์องค์พระเนี่ยผ่านพระอุระผ่านอกผ่านถึงพระหัตถ์เลยนะครับ สวยงามครับพี่ๆนะครับ ผมขอพูดเร็วนะครับ เดี๋ยวไมค์ผมดับอีก <laughs> เออโอ้ยนะครับ ถ้าใครอยากจะส่องชัดๆนะครับ ก็ต้องบูชาไปจากผมนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เหมือนเดิมนะครับ ดูครับแผ่นทองระยิบระยับมากนะครับ ดูครับ นี่คือแผ่นทองที่ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ ดูครับ ดูสนิมแดงที่ขึ้นตรงเข่านะครับ แดงแบบโอ้สวยงามนะครับ ดูครับดูสนิมที่วิ่งผ่านพระอุระผ่านอกผ่านพระนาภีท้องผ่านเข่าผ่าน พระหัตถ์พระมานะครับ โอ้สวยสวยครับพี่ๆองค์นี้สวยนะครับ ใครมีกล้องยี่ห้อดีๆแนะนำผมหน่อยนะครับหมายถึงว่ากล้องสองพระ <laughs> องค์นี้เรามาดูองค์นี้กันนะครับเดี๋ยวไมค์ผมดับอีกนะครับ องค์นี้สนิมก็สวยมาก สนิมนี่พาดผ่านองค์นี้เลยนะครับนะครับ พาดผ่าน ผ่านมาโค้งๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่คือความสวยงาม นี่คือเสน่ห์ของการเก็บพระกุนะครับอ่ะคำว่ากรุในที่นี้หมายถึงพระที่ได้พระต้นลำไยที่ได้ฝังกรุและเป็นเนื้อที่ได้มาจากกุถ้ำลั่นทมนะครับอ่ะดูครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับ อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้แต้มสีเองนะครับ นี่คือสนิมแดงแท้ๆเลยนะครับ ที่วิ่งโค้งขึ้นมานะครับ พี่ๆดูนะครับนะครับ <laughs> ไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ดูหน้าพระนะครับ นี่คือสนิมแดงที่ขึ้นหน้าพระนะครับ สวยงามไหมครับพี่ๆองค์นี้นะบอกว่าสวยจริงๆนะครับพี่ๆสวยมากสวยกว่าองค์นี้ผมในความรู้สึกผมนะครับองค์นี้จะสวยกว่าองค์นี้นะครับเพราะว่าสีสนิมแดงจะชัดกว่าชัดกว่าแล้วก็วิ่งผ่านเป็นโค้งผ่านอ่าเข่านะครับผ่าน เข่าของพระนะครับผ่านพระชานุนะครับเขาเรียกเนาะผ่านพระหัตถ์ผ่านท้องนะครับอ่าพระนาภีออกมานะครับถึง เข่าฝั่งด้านนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามจริงๆนะครับพระองค์นี้พระองค์นี้นี่สวยงามจริงๆนะครับดูเส้นสายเป็นธรรมชาติเป็น จังไงนะถ้าคนจะสะสมพระเราจะใช้คำพูดว่ายังไงดีครับพี่คือสวยจริงๆนะครับดูสนิมมันวิ่งผ่านมือมานะครับ อันนี้คือเกิดจากธรรมชาตินะครับนี่คือเกิดจากธรรมชาตินะครับมนุษย์เรานี่สร้างพิมพ์พระนะครับแต่ธรรมชาติเนี่ยนะครับที่สร้างคราบกุคราบไขขึ้นมานะครับซึ่งเราไม่สามารถจะไปบังคับเขาได้นะครับโอ้โหคำพูดที่หล่อจังเลยนะ <laughs> สวยจริงๆครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้นะครับ ตะกั่วเก่าหกร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับองค์นี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบเหมือนกันนะครับเป็นพระสวยมีเดือยแล้วก็มีแผ่นทองด้วยนะครับนี่ดูครับพี่ๆนะครับองค์นี้เปิดที่แปดร้อยห้าสิบบาทถ้าชอบทักกันเข้ามาได้รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับอ่า ส่วนสององค์นี้ก็ผมก็มีราคาในใจเหมือนกันนะครับเอาองค์นี้มีกล่องกับไม่มีกล่องนะครับแต่ผมการันตีว่าพระองค์นี้นะสวยกว่าเป็นศิลปะอย่างมากนะครับก็มีราคาในใจอยู่ องค์นี้เปิดที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับหากพี่ๆชอบก็สามารถทักกันเข้ามาได้ผมเชื่อว่าลูกค้าเก่าก็มีเบอร์โทรของผมอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าท่านใหม่ก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดนะครับโอ้ดูคราบไขกับคราบสนิมที่ขึ้นนะครับพี่ๆนะครับ คราบไขกับสนิมที่ขึ้นครับ ครับ สวยจริงๆครับพี่ๆองค์นี้ก็สวยนะครับ สวยนะครับ คราบแดงๆนี่ขึ้นเต็มฐานเลยนะครับดูครับดูสนิมแดงที่ขึ้นเต็มฐานสนิมแดงนี่เต็มฐานเลยนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่ผมได้มาก็ถือว่ามาเผยแพร่บารมีของพระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยด้วยผมเชื่อว่าแค่เล่าประวัติว่าใครปลุกเสกพิธีปลุกเสกเป็นอย่างไรและเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรอย่างน้อยใครได้เข้ามาฟังผมก็เชื่อว่าเป็นการ ให้ทุกคนได้รู้จักเพิ่มขึ้นมันก็ถือเป็นการเผยแพร่บารมีพระนะครับ ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับพี่ๆหากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับอ่า องค์นี้ผมเปิดที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับอ่าถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับส่วนสององค์นี้ก็มีราคาอยู่ในใจหากพี่ๆชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ขอให้บารมีของพระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไยและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีวันนั้นนะครับและบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานไฟพระราชทานมาให้จุดเทียนชัยจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับถึงแม้ไม่ได้เช่าบูชาจากผมแต่แค่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละธนสารสมบัติต่างๆโชคลาภร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนนะครับสาธุครับผมสวัสดีครับ